อ้าวพร้อมนะ Peemai พร้อมแล้วนะ หมุนตัวก่อนหมุนตัวโชว์ก่อนโอเคหมุนอีกรอบตรงนี้หมุนอีกรอบนึงหมุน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 ก่อน ไหนหมุนหมุนหมุนก่อนเร็วหมุนก่อนเร็ว หมุนก่อนหมุนโอเคสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีข้างนี้ ข้างนี้สวัสดีโอเค ไป ปีใหม่มาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวันนี้มาดูปีใหม่กันนะ ปีใหม่จะโชว์ทักษะ หมุนตัวแล้วก็สวัสดีนะ เดี๋ยวมาดูทักษะปีใหม่กันนะครับ หมุนหมุนหมุนนี่สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีข้างนี้สวัสดีข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้สวัสดีสวัสดี ไป <laughs> ปีใหม่ยังสับสนอยู่นะเดี๋ยวรอให้สมองเขาจูนก่อนนะ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมปีใหม่ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย ไหนหมุนก่อนหมุนหมุนหมุนโชว์ยังหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนสวัสดี สวัสดีข้างนี้ข้างนี้สวัสดีมาแล้วนะครับทักษะมาแล้วนะครับไป <coughs> ทักษะปีใหม่กลับมาแล้วนะเริ่มจำได้แล้วนะว่าสวัสดียังไงนะ เช้าเช้าอยู่นะ <laughs> สมองยังไม่ค่อยตื่นนะปีใหม่เนาะใช่ไหม หมุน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 โอเคสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีข้างนี้ข้างนี้สวัสดีโอเค ไปเลย เก่งจริงๆเลยปีใหม่นี่นะ สวัสดีได้ด้วยโอ้โห เก่งมาก เก่งมาก หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังหมุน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 สวัสดีสวัสดีใหม่สวัสดีข้างนี้ข้างนี้สวัสดีโอเค เก่งจังเลย โอ้โหปีใหม่นี่เก่งจริงๆเลยสวัสดีได้ด้วยนะ เก่งจริงเลย หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วหมุนหมุนหมดแล้วหมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุนโชว์ก่อนหมุนโชว์ก่อนหมุนหมุนสวัสดีก่อนสวัสดี ข้างนี้ข้างนี้สวัสดีโอเค ไป โอ้ปีใหม่นี่เก่งอย่างเลย เดี๋ยวต้องฝึกทักษะให้ปีใหม่นะครับหมุนท่านอนบ้างนะตอนนี้เราฝึกท่านี้ไปก่อนนะ มาดูความพัฒนาของปีใหม่นะว่าจะฉลาดขนาดไหนนะ แต่ที่รู้ว่าฉลาดกว่าแมวแน่นอน เพราะว่าสามารถบอกเขาได้นะ ให้เขาหมุนนะ ให้เขาสวัสดีนะ หมุนหมุนหมดยังหมุนก่อนหมุนหมุนหมุนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี ครั้งนี้ครั้งนี้ เอ๊ะมีเสียงด้วยนะครับ เสียงแกกนะ สวัสดีนะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ